สวัสดีเหล่าแฟนๆที่รักในกีฬาฟุตบอลทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกันอีกแล้วกับครอบครัวโกมินิกกับผมบิ๊กต้นสปอร์ตแมนมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ @jd25 คุณจะได้แนวทางแบบฟรีๆคุณภาพดีๆในทุกๆวันครบจบในที่เดียวครับไม่ว่าจะเป็นรายการชุดเดี่ยวเน้นหรือเป็นรายการบอลสดและสำหรับในค่ำคืนนี้ครับก็มีฟุตบอลเยอะแยะมากมายนะครับให้เราเลือกลุ้นเลือกเชียร์ผมเองก็คัดสรรมาเหมือนเดิม3คู่นำไปประกอบการตัดสินใจได้เลยแต่เป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดนะครับก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากทุกๆคนที่รับชมกันอยู่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องทางของผมไปด้วยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับคริสตัลพาเลซครับพบเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ครับเจอกัน2ครั้งหลังสุดเนี่ยเสมอกันทั้ง2เกมเลยคริสตัลพาเลซเองก็ยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับเป็นการชนะ2เสมอ3จาก5นัดเสีย2ได้ถึง6ประตูและมีเกมในบ้านที่ค่อนข้างเหนียวแน่นแพ้ยากสุดๆส่วนลิเวอร์พูลเองก็ไม่แพ้ใครมาเช่นเดียวกันนะครับในลีกเนี่ยเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดตลอด5เกมที่ผ่านมาเสีย5นะครับได้ถึง11ประตูและมีเกมเยือนที่ค่อนข้างดูดีแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ครับวัดฟอร์มเนี่ยผมมองว่าดีทั้งคู่นะแต่ถ้าเรามองเรื่องศักยภาพของทีมครับโดยเฉพาะเรื่องเกมรุกเนี่ยบวกกับกระแสที่มาในวันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะครับเลือกมองลิเวอร์พูลนอกบ้านอุ่นใจสุดครับแม้เจ้าบ้านอย่างคริสตัลพาเลซเนี่ยอาจจะมีเกมรับที่เหนียวแน่นในบ้านแต่ผมว่าสู้เกมรุกลิเวอร์พูลไม่ไหวครับยังมองว่าลิเวอร์พูลบุกมาในวันนี้ครับเก็บ3แต้มได้อย่างแน่นอนแล้วคู่ที่2ครับเป็นแมนซิตี้ครับพบเจอกับเบอร์ลี่เตะกันในเวลา3ทุ่มนะครับคู่นี้ครับพบเจอกันมา10นัดเนี่ยเป็นแมนซิตี้เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ชนะแบบขาดลอยด้วยเจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผลงานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะแม้ในลีกเนี่ยผลงานโดยรวมอาจจะไม่ได้ดูจัดจ้านนะครับแต่5นัดหลังสุดในทุกรายการหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับเสมอ1นัดและชนะถึง3เกมและในบ้านมักเล่นดีเสมอส่วนทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่นะครับผลงานเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนักนะครับชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ1เกมหลุดแพ้ไปถึง3เกมเลยเกมรับก็ไม่ดีนะครับเกมรุกก็ยังดูฝืดๆเหมือนกันสำหรับคู่นี้ครับถ้าเรามองเรื่องศักยภาพเรื่องฟอร์มเรื่องความได้เปรียบนะครับก็ต้องยกให้ทางด้านของซิตี้อยู่แล้วแต่กระแสที่มาในวันนี้ครับต้องบอกว่าดูเบามากๆเลยนะครับเอางี้แล้วกันครับสำหรับคู่นี้ด้วยกระแสนี้ผมอยากให้ทุกคนเลือกสวนกระแสมองทางด้านของเบอร์ลี่ได้เลยครับบุกไปในวันนี้ผมเชื่อว่าแพ้แน่แต่แพ้ไม่เกิน2ประตูอย่างแน่นอนและคู่สุดท้ายนะครับเป็นเชลซีพบเจอกับทางด้านของไบรตันเตะกันในเวลา3ทุ่มเหมือนกันนะครับเจอกัน2นัดหลังสุดเนี่ยเป็นไบรตันเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดแต่ว่าเล่นกันที่บ้านของไบรตันนะครับเชลซีเนี่ยผลงานในลีกนะครับถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรเนาะชนะ2เสมอ2หลุดแพ้แค่1เกมและเกมในบ้านมักเล่นดีเสมอได้10นะครับเสียไป5ประตูส่วนทางด้านของไบรตันเนี่ยนะครับยังดูไม่ค่อยดีนักนะครับรวมถึงการเล่นเกมเยือนด้วยในลีกนะครับชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ2หลุดแพ้ไป2เกมเสีย8ได้6ประตูแน่นอนครับสำหรับคู่นี้เนาะเอาฟอร์มล่าสุดมาเทียบกันณปัจจุบันเนี้ยผมก็ยังมองว่าเชลซีดูเหนือกว่ามากแต่วันนี้ครับอาจจะขาดทางด้านโคลพาลเมอร์นะสำหรับเชลซีรู้สึกว่าจะเจ็บไปแต่ด้วยกระแสที่มาแล้วกันบวกกับเกมในบ้าน ไม่ต้องคิดมากนะครับเลือกมองทางด้านเชลซีได้เลยครับผมเชื่อว่าในวันนี้อาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่เก็บ3แต้มจากไบรตันได้อย่างแน่นอนครับ3คู่ที่ผมคัดสรรมานะครับมีให้เลือกมองทางด้านของลิเวอร์พูลมองไปทางด้านของเบอร์ลี่และมองไปทางด้านของเชลซีนะครับถ้าเกิด3ทีมนี้ยังไม่มากพอสามารถ @JD25 เข้ามาร่วมสนุกเพิ่มเติมกันได้นะครับครอบครัวโกมินิกยินดีต้อนรับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ